สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ โอ้คอนเลนค่ะทำหวาดเสียวนะคะ ขึ้นไปทำอะไร
โอ้ตัด อะไร ตัดสมุนไพรให้กับเสก
ตัดสมุนไพรให้พ่อเสกใช่ไหม
โอ้วันนี้ติดต่อลิงมาจากโกสุมครับ
<laughs>
ได้ลิงตัวใหญ่เลยวันนี้
โอ้ได้ลิงตัวใหญ่เลยคุณปู่ว่า
เล็กมีบุค่อยปานใดครับผม
ได้ลิงตัวบักใหญ่เลย
โอ้คอนเลนก็มีความสามารถพิเศษด้วยนะคะ นี่กับการขึ้น
สวัสดี
ต้นสมุนไพรค่ะ เอ้าอะไรคะ
อาศัยอาศัยรถ
สวัสดีค่ะ
อาศัยรถโอ้โห
โอ้
โอ้สวัสดีครับ
<laughs>
เฮ้
หาสมุนไพรให้พ่อเสกนะคะ เพราะว่าพ่อเสกเอ่อ
กี่กิโลนี่สิบเท่าไหร่
ถ่ายท้องนะคะ ท้องเสียค่ะพ่อเสก
โอ้ถึงวะ
ก็เอารถพ่อใหญ่ค่ะมาเป็นบันได
มาแล้วครับสมุนไพร
สมุนไพรใกล้บ้านค่ะ
อย่างงามเลย
ทำไมต้น
หน้าฝนนี่แหละจะพาตัดปีนี้แหละ
ทำไมอันนี้ใหญ่จังคะ
อะไรคะ
เนี่ย
ใหญ่อยู่ดอกสามแผ่น
ทำไมคะ
ใหญ่คุณพ่อยกไหวไหมคะนั่นเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้ไว้ค่ะ เดี๋ยวคุณปู่ช่วยด้วย นี่ตัด
จิ๊บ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 
ตัดกิ่งให้พ่อเสกกิน ลูกพ่อเสกจะได้หาย
ไหน
อ่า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 มาทางนี้แล้ว จึ้ง โอ้
เจอของดีด้วยควานเลน <laughs> เยอะไหม
อะไรครับ
ไหนว่าเต็มตัวเลย
มดแดงนี้ด้วยป่ะ
มดดำมดดำ
มดแดงก็ชอบอยู่มากนะต้นนี้
มดเยอะค่ะ มดเยอะ
เอาไปชิมดูก่อน
อืม ให้พ่อเสกกินดูก่อนนะคะ
เดี๋ยวไปชิมก่อน
คุณพ่อช่วยช่วยคุณพ่อช่วย
โอ้ คุณพ่อสู้ๆเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> คุณพ่อสู้ๆ
สู้อยู่แล้วไม่สู้จะทำยังไง
ไปดูพ่อเสกกินสมุนไพรค่ะ ต้นกระโดนนะคะ
โดนต้นกระโดน
ตอนพ่อใหญ่ถ่ายท้องก็ใช้ เอ่อ ให้กินเหมือนกันนะคะ เป็นยาสมุนไพร
อันนี้ใช้ใช้หญ้าขนาดเล็กแล้วครับนี่ กินดูสิ ยังไม่กินกินหญ้าก่อน
อืม กินหญ้าก่อน
หญ้าหมดนู่นละ
หญ้าก็กินน้อยค่ะ ว่าเป็นช่วงถ่ายท้องอยู่นะคะ
หญ้าก็ใช่หญ้าเล็ก
อึยังเหลวไหมคะคุณปู่
โอ้ยังเละอยู่เลย
โอ้อึยังเหลวอยู่นะคะ แต่คุณปู่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ
ออกมาก็ต้องจัดเลยเอาไว้นานไม่ได้
ออกมาก็ต้องเก็บออกเลยนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้กินแรง
เป็น ไม่ต้องพูดถึงใช่ไหมคะ
กินกินแรงมาก กินแรงกว่าของคนอีก <laughs> แต่ก็ยังดีท้องไม่ผูกครับ ท้องไม่อืด
ใช่ค่ะยังดีที่ท้องไม่อืดนะคะปกติก็จะคู่กันเนาะค่ะคุณปู่
อ่าบางเชือกที่ท้องอืดขาแข็ง
ช้างถ่ายท้องนี้ท้องจะอืด จะขาแข็งด้วยนะคะ
นี้ไม่เป็นไร พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะไปแห่งานด้วย โอ้
ไปแห่ที่ไหนคะพ่อเสก
ไปที่วัดป่า วัดป่าอะไรจำไม่ได้แล้วเมื่อวานนี้ จะเริ่มทำใช่ไหม
จังหวัดอะไรคะ
วัด ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษนะคะ
อำเภออุทุมพร วัดป่าสวนธรรม อ่าแค่นั้นก็พอแล้วนั่นก็กินได้หมดแล้ว ฮะ
เอาแค่นั้นก่อนแล้วให้พ่อเสกกิน
โอ้เขาจะเอาออกหมดเลยบ่ โอ้ลงมาแล้วใช่ไหม
ค่ะลงมาแล้วค่ะ
อ๋อไปช่วยดึงเขาก่อน
ค่ะ
ไม่ช่วยเลย ดำเลยดำ
ลงมาแล้วค่ะลงมาแล้ว ฉันเป็นปลาก็กินได้เลยค่ะ <laughs> มดแดงก้อย
มดดำมดดำ
โอ้มดดำบ่ นึกว่ามดแดง
มดดำเต็มเลยครับพี่น้อง โล่งเลย ผม
ฮะ
โล่งเลยบ้านทีนี้ เอาไปเป็นแน่โล่งเลยเนี่ย
นี่เอาโซ่ออกนี่นี่โซ่ติดโซ่อยู่
ไม่มีร่มอยู่เลย เออ Tinggalkan makanan pat deh.
ตามสูนี่
มาเราไปน้ำมักตะกี้ปัด
ห้าสามโซ่
เอาลองฟังแบบนี้
ดึง
หนักไงหนักเด้
ใจบ้านยอง
ดันดันดันกิ่งไม้ออกไปก่อน
โอ้เตะมาให้บุญตัวนึง
เออเลยต่อ
อ๋อโซ่ออกไม่ได้นะคะเพราะว่าติด ติดโซ่ต้องเอาโซ่ออกก่อน นู่นพ่อใหญ่อยากกินใช่ไหมพ่อใหญ่
เออ เอาย่องจับไปบุญไหม
<laughs> โอ้คุณปู่ไม่มีแรง
อ่ะ โอ้อะไรล่ะเฮ้ยเฮ้ย ตอบเลย
คุณได้
เอาไปปลอกเลย
ฮะ
อย่าลืมใส่นะคะ
จ้า
จะฝรั่งก็แม่เนี่ยนะเป็นดีนะ
ไหนคะพ่อใหญ่
เดี๋ยวเนี่ยกินเป็นบ่
อ่า
กินได้บ่แม่กินบ่นี่
เดี๋ยวไปให้พ่อใหญ่กินดู
ชิมดูซิ
ไหนพ่อใหญ่เขย่าโซ่เนี่ยกินไหม
เอา กินอะไรสมุนไพร เอา หมดเต็มพี่น้องหมดดำ
โอ้ดูดูน้ำมัน ไหลเลยค่ะ ไม่กินเลยพ่อใหญ่ เขย่าโซ่แต่ไม่กินนะคะ ยืนมองค่ะยืนมอง นี่ค่ะช้างถ้าไม่ถ่ายท้องเขาก็จะไม่กินค่ะ ตกมันหนักค่ะพ่อใหญ่ตกมันหนัก โอ้ชิมดูเหรออ้าว กินไหมเอ่ย นู่นค่ะเอาไปเกาหลังแล้วนะคะ เป็นอย่างไรพ่อใหญ่ หืมยืนอ้าปากเลย หืมกินไหม ไม่แซ่บบอ อืมกลิ่นฉุนมากแล้วนะคะนี่นั่งใกล้ๆไม่ค่อยจะได้แล้วค่ะ ดูว่าพ่อใหญ่จะกินไหมคิมออม ถือไว้ค่ะ ถือไว้ กินไหมกินไหม
รู้ว่าพ่อใหญ่
<laughs> เอามาถือไว้ไม่กิน พ่อใหญ่ไม่กิน ถือโชว์ เอามาไล่แมลงค่ะ วันนี้พ่อเสกได้สมุนไพรเยอะเลยค่ะ
ลูกค้ารอแล้วอยากให้ไปเที่ยวแล้วนี่
ค่ะ หลังจากหาสมุนไพรให้พ่อเสกแล้วก็
ลูกค้ารอเลย ครับอยากเที่ยวครับ
พาพ่อใหญ่ออกเดินออกกำลังกายค่ะ พ่อใหญ่ก็รอควานนะคะ ยกขารอเลย
ไปแล้วพี่มอมปลูกผักนี่นะ
คุณแม่ไปกับคุณพ่อด้วยเหรอคะ
แม่ไม่ได้ไปจ้า นี่เดี๋ยวรอพ่อใหญ่กลับบ้านเลย เป็นความโชคดีอย่างมากมายเลยนะคะ ที่ตกมันแล้วออกเดินได้ อืม ออกไปเดินแล้วพ่อใหญ่ พ่อใหญ่กลับมาแล้วค่ะ
ลงมาเลย
นะบัตรสปอร์ตมาเลยกันเนี่ยกะละ
ฮะ
ฮะ
เฮียกะละลองเนี่ยบัตรสปอร์ตเลยไป
ครับเพื่อนหรือเปล่า น่ากลัวหรือเปล่า เขาไปจะว่าจาเลยเขา เออ แล้วเขาอยู่หรอ
ฮะ
แล้วเขาอยู่หรอเนี่ย
ไหลออกไหมวันนี้
ไม่เป็นไรครับวันนี้
วันนี้ไหลไหมพ่อใหญ่
ไม่ไรเลยฮะ
วันนี้ไม่ไหลนะคะ วันนี้น้ำมันไม่ออก
สงสัยจะมันจะหมดแล้วมั้ง
อืม คุณปู่ว่าสงสัยใกล้จะปิดบ่อน้ำมันแล้ว
มันหมดทางแล้วมั้ง
ไม่รู้จะจริงหรือหลอกครับผม
หลอก หลอกหรือจริง จริงหรือหลอกเนาะพ่อใหญ่
ครับแผลนี้ถ้าหายก็หายไปเฉยๆเหมือนกันนะครับนี่ โอ้ดิน ตกใส่หัวเลยพี่น้อง โอ้นี่ล้างแผลก่อน ใส่ไปยังเนาะลืมว่าจะพองท่านล้างแผล
<laughs> โอ้ โอ้ย
ฮะ
ฟันเลนค่ะ
เออ ล้างแผลก่อนครับ
ลืมว่าพ่อใหญ่ล้างไม่ได้ล้างแผล โอ้พ่อใหญ่ล้างไม่ได้ ปกติจะ เอ่อล้างแผลก่อนหรือไปขี่
ก็จะจะล้างแผลเสร็จไปขี่โอ้ย ขอไปก่อน มา เฮ้ย มาถอยไป
อ่า ล้างแผลก่อนนะพ่อใหญ่
สายยางมาเอามาสายยางมาค่ะ สายยางมา
ว่าจะพาพ่อใหญ่เข้าประจำการ ยังไม่ได้ล้างแผล <laughs> เอ้ยพ่อใหญ่ว่าลืมได้ยังไงนะคอนเลน
โอ้ย
ดูอ่ะ ขัดตัวรอน้ำเลยพ่อใหญ่อ้าว น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว ตามสบายเลยพ่อใหญ่ แต่ก็ต้องมีปลอกขาอยู่นะคะเพราะว่า พ่อใหญ่ตกมันอยู่ โอ้ยถูคอ อาบน้ำขัดเนื้อขัดตัวก่อนนะคะแล้วก็ รีดน้องก่อน ก่อนที่จะล้างแผลใส่ยาค่ะ อาบน้ำให้พ่อใหญ่ ล้างแผลให้พ่อใหญ่เสร็จแล้วนะคะควานเลน
ครับผม
กิจวัตรประจำวัน
ของเราครับผมทุกวัน ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยดีนะครับผม
ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะ
เอ๊ะ ครับทีนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับเด้อโอเค
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาละ ครับเดี๋ยวได้หน่อยครับนะ เออครับเดี๋ยว เออ ครับเสียงอยู่ไหน เออ